เทศกาลใหม่ Dreamspell มาแล้วนะครับทุกคน อย่างที่เห็นเลยนะครับว่ามีบรรยากาศที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวต้อนรับวันฮาโลวีนของเรา และในคลิปนี้นะครับเราจะไปดูกันว่าเทศกาล Dreamspell นี้เนี่ยมีอะไรให้เพื่อนๆได้เล่นกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ตามไปดูกันเลย ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ อย่างแรกที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย Quest Limited Bounty จากเดิมเราจะรีทุกๆ 1 อาทิตย์ครับ ตอนนี้นะครับเรารีไปแล้วทุกๆ 1 วันนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตั๋ว Lucky Voucher เนี่ยจะรีวันละ 2 ใบด้วยนะ และการทำ quest ประจำวันนะครับคุณจะได้รับตั๋ว Dreamspell ต่างๆ นั่นเองครับ ทั้งตั๋ว Dreamspell Voucher ที่ทำให้เรานะครับได้ทานอาหารในเทศกาลนั้นๆ และก็ตั๋ว Dreamspell อีกอย่างอันอื่นด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะได้พบกับอีริกนั่นเองครับทุกคน ซึ่งอีริกนะครับจะมีชุดสวมใส่ใหม่พร้อมทั้งแอลมาด้วยนะครับแอลมาก็จะมีชุดสวมใส่ใหม่เช่นเดียวกัน และถ้าคุณไม่แน่ใจว่าจะไปปรับเปลี่ยนชุดตรงไหนได้นะครับ คุณสามารถเข้าไปที่เต็นท์ได้เลย แล้วก็ไปเลือกหัวข้อสุดท้ายในส่วนของ Check Appearance ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เลือกตัวละครที่เราต้องการจะเปลี่ยนชุดได้เลย ชอบชุดไหนก็ใส่ชุดนั้นได้เลยนะ อย่างต่อมานะครับภายในร้านค้าของเราเนี่ยจะลดถึง 50% เลยทีเดียวครับ ถ้าช่วงเวลานี้นะครับคุณมีของที่ต้องการซื้อจากร้านค้านะ ผมก็แนะนำว่าให้รีบกอบโกยให้เต็มที่เลย เทศกาลใหม่ก็ย่อมคู่กับเมนูอาหารใหม่ใช่ไหมล่ะครับ เราจะอยู่กับเมนูอาหารที่มีชื่อว่า Dreamspell Tea Time Stand นั่นเองครับ ซึ่งเมนูอาหารนี้นะครับจะใช้ Dreamspell Voucher ที่แจกฟรีจากการ Login รายวัน และเรานะครับยังสามารถไปโยนโบว์ลิ่งได้ฟรีอีกด้วยนะ ซึ่ง skill ของอาหารนี้นะครับเราจะได้ในส่วนของ Insurance ซึ่งเจ้า Insurance เนี่ยจะทำให้เรานะครับตายแล้วก็ไม่นับการตาย 1 ครั้งนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับจะมี Medic Meal ที่เราเนี่ยจะได้รับ skill Recovery Up ที่เลเวล 1 อีกด้วยครับ จะทำให้เรานะครับกินยาเลือดหรือว่ามีการเพิ่มเลือดที่ค่อนข้างเยอะยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ส่วน skill สุดท้ายนะครับจะมีชื่อว่า Break Time Meal ครับ Break Time Meal นะครับเขาบอกว่าเราจะได้รับ Attack เพิ่มเติมหลังจากที่เราเนี่ยใช้ท่าทาง Gesture ในท่านั่งนั่นเอง ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็น Gesture ตัวไหนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูมื้ออาหารกันดีกว่าว่ามี cutscene เป็นยังไงกันบ้าง ต่อมานะครับนั่นก็คือการโยนโบนั่นเองครับทุกคน ตอนนี้นะครับถังระเบิดเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของลูกไฟวิญญาณแล้วนั่นเอง เหมือนในเรื่องไอ้เจ้าชาแมนคิงเลยใช่ไหมครับ แค่เป็นคนละสีเนาะ ผมแนะนำนะครับให้คุณโยนเข้าไปตรงกลางได้เลย คือถ้าเรายืนตรงกลางแล้วโยนเข้าไปครับ มันจะมีโอกาสโดนตัวใหญ่ทั้ง 2 ตัวเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างได้ดีเลยทีเดียว ถ้าคุณโยนแบบนี้ได้นะครับ ยังไงแล้วมันได้ A ตั้งแต่ราวแรกแล้วนั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่ามันระเบิดข้างใดข้างหนึ่งนะครับ คุณก็สามารถโยนอีกรอบหนึ่งให้มันไปอยู่ข้างนั้นๆได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้สำหรับเทศกาลในวันแรกเนี่ยโยนง่ายมากๆ อย่าลืมไปเก็บ rank A กันนะครับทุกคน มาพูดถึงตั๋วฟรีรายวันที่เราได้รับกันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือ Dreamspell Ticket นั่นเอง เป็นตั๋วสีม่วงนะครับ เราจะได้สามารถ craft ชุดสวมใส่เป็นดูลาฮานแบบนี้เลย และถ้าชุดผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชุดแม่มดเนาะ ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว อย่าลืมไปเก็บ quest รายวันกันด้วยนะทุกคน ซึ่งตั๋วใบนี้นะครับ ถ้าคุณเล่น quest ปกติเนี่ยก็มีโอกาส drop เหมือนกัน เพียงแต่ว่า rate drop มันอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่านั้นเอง แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องเล่น quest นู้น quest นี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ มันก็มีโอกาสได้แน่นอน รวมถึงของชิ้นสุดท้ายนะครับที่เราจะไปสร้างได้เนี่ยก็คือชุดของน้องเหมียวพาลิโคนั่นเอง จะเป็นชุดเหมียวในธีมฮาโลวีนครับ แล้วก็จะเป็นชุดที่เป็นหุ่นเชิดนะครับสำหรับใครที่ชอบหุ่นเชิดแบบนี้นะ ผมก็ว่า craft ไว้ก็ไม่เสียหายนะ ต่อมานะครับเราอยู่กับมอนส้มตัวใหม่นะครับที่มีชื่อ quest ว่า Because Ye Shadow โอ้ยยาวเกิน ก็คือน้อง Art Tempered Nuyuda นั่นเองครับ หรือก็คือหมึกไฟสีส้มนั่นเอง ต้องการ HR ที่ 100 เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ของ Reward ที่เราจะได้รับเป็นชิ้นใหม่เนี่ย นั่นก็คือ Nuyuda Certificate แบบเกมมานั่นเองครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมต้องพูดตามตรงเลยว่านอกจากจะเป็นมอนส้มแล้วเนี่ยเขายังเป็น 9 ดาวด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะมีโอกาสได้ฟาร์ม talisman จากตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวนะครับ ฟาร์มชุดใหม่ไปด้วย แล้วก็เป็นการฟาร์มในส่วนของสร้อยไปด้วยในตัวนั่นเอง ถึงแม้ว่ามันจะได้สร้อยน้อยก็เถอะครับ แต่ว่ามันก็ถือว่ายังได้อยู่นะ ใน quest นี้นะครับเราจะได้ต่อกรกับ Art Tempered Nuyuda ครับซึ่งเป็นหมึกไฟสีส้มนะ แล้วก็ในที่นี้เนี่ยเขาจะมีท่าโจมตีที่ค่อนข้างวุ่นวายมากยิ่งขึ้นครับ จะเป็นการออกท่าโจมตีที่ค่อนข้างเร็ว และก็แรงยิ่งขึ้นนั่นเองทุกคน ส่วนรวมๆนะครับผมว่าท่าก็ยังคล้ายๆตัวเดิมๆอยู่เนี่ยแหละครับไม่ได้มีอะไรมาก เพียงแต่ว่านะครับเขาจะมีท่าเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอยู่หนึ่งท่า ซึ่งท่านี้นะครับจะเป็นการพ่นเมือกสีดำแล้วก็มีการปล่อยระเบิดไฟขึ้นมา จะมีไฟอยู่ที่พื้นแล้วก็ลดเลือดเรื่อยๆด้วยนะครับ ถ้าคุณต่อกรกับโอเมก้ามาก่อนหน้านี้แล้วครับไฟที่ลดเลือดเนี่ยก็จะเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่านะครับระยะเวลาเนี่ยมันจะอยู่ไม่นานนักครับอยู่ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเจ้าตัวยูด้านี้นะครับจะมีออร่าไฟรอบๆตัวและทำให้เราที่อยู่ใกล้ๆครับลดเลือดไปเรื่อยๆทุกคน ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญ ผมเล่นตาแรกนะครับ จริงๆผมก็เล่นตาเดียวนั่นแหละ ก็คือมันค่อนข้างวุ่นวายครับ และเท่าที่ดูมาเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนใช้ในส่วนของ Jewel ในส่วนของ skill นี้ได้เลย ถ้าคุณใส่ skill Adaptive นะครับที่เลเวล2เนาะ คุณไม่ต้องกังวลถึงเรื่องนี้อีกต่อไป การที่ผมไปเล่นตาที่2นะครับก็ถือว่าง่ายยิ่งขึ้นเลยนั่นเอง แต่ว่าก็เล่นไม่ผ่านนะ เพราะว่าผมโดนตีตายก่อน หลังจากที่เราจบ quest นะครับเราก็จะได้รับตั๋วใบใหม่นั่นก็คือ New Yuda Certificate แบบเกมมานั่นเองทุกคน ซึ่งในที่นี้นะครับเราจะสามารถไป craft ของได้ 3 ชิ้นนั่นก็คือชุดผู้ชายชุดผู้หญิงแล้วก็ craft ในส่วนของชุดน้องหมึกหรือก็คือพาลิโคของเรานั่นเอง ซึ่ง skill ชุดนะครับผมแอบมองว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวครับทุกคน จะเป็นในส่วนของ build ที่เล่น burst เป็นหลักนะครับแล้วก็มี Counter Strike ด้วยนะ ตอนที่เราโดนโจมตีแล้วแบบกระเด็นออกมาเนี่ยเราก็จะยังได้ damage มี Resentment ด้วยนะครับที่ทำให้เราได้รับเลือดแดงปุ๊บแล้วก็จะเพิ่ม damage อีกด้วย แล้วก็ในส่วนที่ผมสนใจจริงๆ นั่นก็คือ Speed Eating นั่นเองครับ น่าจะเอาไป craft ในส่วนของชุดแท้งแบบเวอร์ชัน2 ได้เดี๋ยวยังไงแล้วนะครับถ้าผมไป build set เป็นชุดแท้งเวอร์ชัน2 ได้นะครับสำหรับท่านใดที่ติดตาม build tank ของผมอยู่นะก็รอดูกันได้เลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง อีเวนต์ใหม่อันต่อมานะครับนั่นก็คือ Ultimate Berserker นั่นเองครับซึ่งเราจะต้องไป hunt เจ้าตัว Tempered Guardian Fergo Ajanas นั่นเองต้องการ HR ที่100เป็นต้นไปเพราะว่ามันคือ quest 9 ดาวครับซึ่งพอเป็น quest 9 ดาวนะครับนั่นก็แน่นอนว่าเป็น quest ฟาร์มในส่วนของสร้อยของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรแล้วก็อาจจะไม่ได้เล่นด้วยครับเพราะว่าเราไปฟาร์มตัวอื่นก็ได้เหมือนกันเนาะ โอ้ทุกคนผมเล่นหมึกไฟจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เกือบลืมพูดถึงไปเลยนั่นก็คือน้องดีว่านะครับใน Grand Hub เนี่ยเขามีเพลงใหม่แล้วด้วยเนาะแล้วก็ฉากในส่วนของเทศกาลนะครับก็จะเป็นตาม Festival Dreamspell เลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมไปฟังบทเพลงของน้องดีว่ากันด้วยนะ อีเวนต์ใหม่อันต่อมานะครับนั่นก็คือ That Won't Faze Me นะครับซึ่งเราจะต้อง hunt เจ้าตัว Tempered Gypceros ครับต้องการ HR ที่ 41 เป็นต้นไปแล้วก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าน้องเนี่ยค่อนข้างวุ่นวายในส่วนของเจ้าตัว ติดพิษสักนิดนึงเนาะส่วนของ reward ที่เราจะได้รับนะครับนั่นก็คือ Dreamspell นั่นเองการต่อกรกับ Gypceros นี้นะครับมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามันวุ่นวายกับพิษสักนิดหนึ่งอย่าลืมพกยาแก้พิษไปด้วยนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยผมว่าคุณน่าจะเล่นยากพอสมควรเลยทีเดียว เมื่อจัดการน้อง Gypceros ได้นะครับเราจะได้รับของ reward เป็นในส่วนของ Dreamspell Catalog ครับซึ่งเจ้า Dreamspell Catalog เนี่ยเราสามารถไป craft ชุดแบบนี้ได้เลยแล้วผมก็ต้องพูดตามตรงว่า <laughs> ผมรู้สึกว่ามันไม่สวยแหละแต่ว่าด้วยสมาชิกจากช่องผมเนาะคุณลูมิบอกว่าเฝ้ารอคอยชุดนี้มาอย่างเนิ่นนานผมใส่ยังไงแล้วก็ไม่อินครับถ้าคุณใส่และอินเนี่ยก็รบกวนช่วยบอกผมด้วยแล้วกันนะแต่ผมไม่อินแล้วหนึ่งครับแต่ว่าในส่วนของแว่นนะครับด้วยแว่นทั้ง2รูปแบบเนี่ยเป็นแว่นดำแล้วก็จะมีแว่นน้องแมวด้วยเนาะผมรู้สึกว่าแว่นทั้ง2อย่างเนี้ยก็น่าเอามาใช้กันดูพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมไปตามเก็บกันนะ อีเวนต์อันต่อมานะครับนั่นก็คือฮิราบามิ Harvest นั่นเองซึ่งเรานะครับจะต้องจัดการน้องฮิราบามิทั้งหมด3ตัวด้วยกันต้องการ HR ที่ 9 เท่านั้นเองครับก็คือน้อยมากๆนั่นแหละและของ reward ที่เราจะได้รับนะครับก็คือ Harvest Ticket ครับก็คือตั๋วสีส้มแบบนี้เลย ในการต่อกรกับน้องฮิราบามินะครับคุณสามารถใช้ Dunk Pot ยิงให้เขาแยกกันแล้วจัดการทีละตัวได้นะ แต่ส่วนตัวผมเองนะครับชอบความวุ่นวายสักนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ใช้ Dunk Pot เท่านั้นเองครับก็คือฟันๆรวมๆไปเรื่อยๆนั่นแหละครับเวลาตีแล้วโดนหลายๆตัวพร้อมๆกันเนี่ยมันรู้สึกฟินแบบยังบอกไม่ถูกสำหรับเหล่า hunter แบบประเภทอย่างผมนะผมก็เลยไม่ได้ไล่เขาไปเท่านั้นเอง และก็อีกเรื่องนึงนะครับผมชอบตอนที่เวลาเรายิงแฟลชแล้วน้องร่วงพร้อมกันทั้ง3ตัวเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่ชอบยิง Dunk Pot ส่วนใครชอบนะครับก็ตีรัวๆนัวๆแบบผมได้เลยนะ เมื่อเราจบ quest นะครับเราจะได้ตั๋วที่มีชื่อว่า Harvest Ticket ตั๋วสีส้มแบบนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราสามารถไป craft ชุดได้ 3 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นชุดผู้ชายครับที่เป็นมนุษย์ฟักทอง แล้วก็เป็นชุดผู้หญิงที่เป็นแม่มดฟักทองเช่นเดียวกัน ถ้าคุณเล่นภาค World มาแล้วนะครับคุณอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้างเนาะรวมถึงชุดน้องแมวพาลิโคด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของเป็นผีแล้วก็ใส่หัวฟักทองเช่นเดียวกันนั่นเองครับ ส่วนเรื่องต่อมานะครับก็คือคุณลุงเฟเบียสเนี่ยเข้ามาเป็น Support Hunter ให้เราแล้วนั่นเองครับ วิธีการใช้นะครับก็เข้าไปที่ Post and Join Quest แล้วก็ Setting ครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไป Select Support Hunter นั่นเอง ก็ติ๊กเอาอเลซ่าออกนะครับ แล้วก็ใช้คุณลุงเฟเบียสแทนนั่นเองครับทุกคน เราก็จะได้แท้งคนใหม่ที่เป็นหัวหน้ากิลด์แล้ว และในที่นี้นะครับวิธีการใช้เนี่ยคุณสามารถเล่น quest อะไรก็ได้ หลังจากนั้นนะครับเมื่อคุณเริ่ม quest เนี่ยก็ให้เลือกหัวข้อ Send SOS Flare หรือจุดพลุ flare ยิงพลุไฟนั่นเองครับ และเจ้า Support Hunter นะครับก็จะเข้ามาช่วยเรานั่นเอง แล้วคุณลุงเฟเบียสนะครับผมต้องพูดตามตรงว่าเขาแทงได้ค่อนข้างดีครับ ก็คือแทงหน้าโอเมก้าไม่พักเลย อย่าลืมไปใช้คุณลุงเฟเบียสกันนะ และนี่คือทั้งหมดของเทศกาล Dreamspell นั่นเองนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนสนุกกับเทศกาลใหม่นี้กันนะครับ ส่วนอีเวนต์เก่าๆที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทำสรุปให้ฟังพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งว่ามีอีเวนต์ไหนได้อะไรยังไงเผื่อคุณเป็นผู้เล่นใหม่ หรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าแล้วพลาดอีเวนต์ดีๆหรือสำคัญๆไปนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ช่อง Fukdukdik ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ